เขาคนนั้นคิดถึงคุณไหม 3ใบนะคะ เขาคิดถึงคุณไหม เขาคิดถึงคุณนะคะ เป็นหนึ่งถ้วย หนึ่งถ้วยแห่งความพรั่งพรูนะคะ คุณอาจจะเป็นหนึ่งเดียวที่อยู่ในหัวใจเขานะคะ เขาอยากจะเริ่มต้นความสัมพันธ์ครั้งนี้ใหม่กับคุณนะคะ มีความคิดถึง มีความอยากเริ่มความสัมพันธ์ เขาคนนี้อาจจะไม่ได้ติดต่อกับคุณนะคะ อาจจะหันหลังกับคุณไปนะคะ ในตอนนี้ แต่เขาก็ยังคงคิดถึงคุณอยู่นะคะ เวลามืดๆค่ำๆเขาก็จะคิดถึงคุณนะคะ คิดถึงความทรงจำดีๆที่มีคุณและเขาที่อยู่ด้วยกันนะคะ เขาหวังว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะคะ จะประสบความสำเร็จนะคะ เขาและคุณมีความทรงจำดีๆร่วมกันในวัยเด็กนะคะ อารมณ์ของ6ไม้นี้คล้ายๆกับ6ถ้วยนะคะ เขาอยากจะให้ความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ไปได้ด้วยดีนะคะ ประสบความสำเร็จนะคะ